สวัสดีครับเวทิตนักวิเคราะห์จากฝ่าย research นะครับดูหุ้นในกลุ่มของโรงไฟฟ้า ICT แล้วก็ตัวของเครื่องดื่มนะครับสำหรับตัวของ BGRIM เนี่ยเราได้มีมุมมองที่เป็นบวกมากขึ้นก็เลยปรับเพิ่มคำแนะนำขึ้นมาจาก Neutral เป็น Outperform นะครับพร้อมกับ Target Price ขึ้นเป็น 14 บาท ซึ่ง lower target price ไปที่สิ้นปีหน้า พร้อมกับการปรับประมาณการกำไรขึ้นนะครับสาเหตุที่เรากลับมามองบวกกับตัวของ BGRIM มีอยู่ 3 ประเด็นนะครับอันแรกก็คือว่าเรามองว่าการปรับลดอัตราค่าไฟฟ้าในไทยเนี่ยน่าจะทำได้ช้าลงนะครับจากเดิมที่เรามองว่าน่าจะปรับได้เร็วกว่านี้นะครับก็ถือว่าเป็นบวกนะครับเพราะว่าเรามองว่าข้อจำกัดของการที่ภาครัฐเข้ามาแทรกแซงมีมากขึ้นจากปัญหาการเมืองนะครับแล้วก็ข้อจำกัดในการปรับลดพวกค่าใช้จ่ายต่างๆเนี่ยดูน่าจะทำได้ยากมากขึ้นถึงแม้ราคาแก๊สจะลงนะครับเราก็เลยปรับประมาณการค่าไฟขึ้นซึ่งตัวของ SPP อย่าง BGRIM ได้ประโยชน์ค่อนข้างเยอะนะครับส่วนอันที่ 2 ก็คือตัวของอุปสงค์ผู้ใช้ utility demand ในฝั่งของลูกค้าอุตสาหกรรมในนิคมนะครับจากที่ในช่วงครึ่งปีที่ผ่านมาเราจะเห็นว่าเศรษฐกิจแย่ทุกคนก็รู้กันใช่ไหมครับแต่ว่าจากการที่เราเข้าประชุมนักวิเคราะห์จากหลายๆบริษัทไม่ว่าจะไฟฟ้าหรือว่าภาค real sector อย่างกลุ่มปูนซีเมนต์กลุ่มซีเมนต์แพคเกจจิ้งหรือว่าอุตสาหกรรมอื่นๆนะครับก็มองไปในทิศทางเดียวกันว่าอุตสาหกรรมเนี่ยแย่จริงแต่ว่าแย่น้อยกว่าที่ประเมินก่อนหน้านี้แล้วก็มีสัญญาณที่ดีขึ้นนะครับก็ดูได้ในรูปที่เรามีการแปะในบทวิเคราะห์ฉบับเต็มนะครับก็เราก็เลยมองว่าอัตราการใช้กำลังการผลิตเนี่ยน่าจะดูดีขึ้นก็จะหนุนทำให้การใช้ไฟและไอน้ำเนี่ยดีขึ้นไปด้วยเราก็เลยปรับ demand ตรงนี้ขึ้นมาให้ติดลบน้อยลงนะครับซึ่งเป็นปัจจัยบวกที่2นะครับอันที่3ก็คือในเรื่องของการที่เรากังวลเรื่องการที่เวียดนามจะปรับลดอัตราค่าไฟ renewable ที่เวียดนามนะครับก็ดูมีอะไรที่ดีขึ้นคงไม่แย่ไปกว่านี้นะครับน่าจะมีความชัดเจนภายในสิ้นปี 68 นะครับซึ่งจากที่ฟัง meeting หลายๆบริษัทก็มองเหมือนกันนะครับว่าค่าไฟเนี่ยไม่น่าจะถูกปรับลดเพราะว่าจะส่งผลกระทบต่อความเชื่อมั่นนะครับนักลงทุนแล้วก็อาจจะถูกนักลงทุนฟ้องร้องด้วยก็เลยทำให้รัฐบาลอาจจะไม่กล้าปรับลดเราก็เลยมองว่าน่าจะผ่านจุดต่ำสุดในแง่ของความเสี่ยงโรงไฟฟ้าที่เวียดนามนะครับทั้ง3หลักเนี่ยเหตุการณ์ทั้งหมดก็เลยทำให้เรามองบวกมากขึ้นนะครับทีนี้ในบทวิเคราะห์เนี่ยเรามีการปรับในส่วนของกำไรหลักนะครับขึ้นมา3ปีก็คือขึ้นประมาณ 12-22% นะครับก็สะท้อนอย่างที่เราบอกว่าอัตราค่าไฟที่สูงขึ้นนะครับแล้วก็ อุปสงค์การใช้ไฟจากลูกค้าอุตสาหกรรมที่ดีขึ้นนะครับทีนี้กำไรครึ่งแรกเนี่ยคิดเป็น 60% ของประมาณการทั้งปีเราก็เลยยังมองว่าครึ่งหลังเนี่ยกำไรแย่กว่าแต่คิดว่าตลาดน่าจะรับรู้อยู่แล้วก็เลยไม่น่าจะเป็นลบอะไรนะครับ เราโดยภาพรวมเนี่ยก็เลยปรับเพิ่มคำแนะนำขึ้นมาเป็นซื้อจากถือนะครับแล้วก็ที่บอกว่า target price ไปสิ้นปีหน้าอยู่ที่ 14 บาทก็แนะนำซื้อนะครับแล้วก็ สาเหตุหนึ่งก็คือเราเลื่อน target price ปีหน้า แล้วก็เอาส่วนลดที่เราให้กับมูลค่าโรงไฟฟ้าเวียดนามเนี่ยออกไปกลับสู่ระดับปกตินะครับเราคิดว่าหุ้น BGRIM น่าจะ outperform ตลาดได้ต่อเนื่อง แล้วก็ประกอบว่าสภาวะปัจจัยภายนอกเนี่ยเป็นใจมากขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของอัตราดอกเบี้ยทั่วโลกที่เริ่มเป็นขาลงชัดเจนมากขึ้นอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็การที่ค่าเงินบาทแข็งค่าเมื่อเทียบกับดอลลาร์สหรัฐก็เป็นบวกกับ sector โรงไฟฟ้าโดยเฉพาะ BGRIM ด้วยนะครับก็บทวิเคราะห์ฉบับเต็มดูได้ใน KGI Research สำหรับวันนี้สวัสดีครับ